จากบ้านมาด้วยใจสลาย กับ ความเศร้าที่แสนเดียวดาย สู่กำแพงที่สูงชัน หมด สิ้นแล้วความฝันที่มี ต่อจากนี้คงไม่มี คน ที่เดินร่วมทาง
เพราะกามก็คืออย่างนี้ แต่กามบางทีมันีก็ไปสู่เกียรติด้วยเช่น
จะม ใคร ที่เข้าใจ
เราได้ฟันผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหมรู้สึกภูมิใจไปคุย
เดินจับมือให้ฉัน
พ่อแม่เขาเอาเล่นงานเราติดคุก
สู้ต่อ กับเวลา
เพราะเกียรติ อยากจะมีเกียรติว่าเราได้ทำคนนี้นี่เฉพาะเรื่องกามนะที่โยงไปหาเกียรติ
ที่ท้อใจ สิ้นความหวัง
อยากได้รับยกย่องว่าเออคนนี้มันแน่ว่ามันเจ๋งว่ามัน
จะมี ใคร
ลากผู้หญิงคนนี้ไปข่มขืนได้มันเจ๋งอยากจะให้เขายกย่อง
ใจ ให้อภัย
แล้วก็รางวัลการที่ไปทำแบบนี้ยกย่องแบบนี้เกียรติที่เราได้รับคือมาอยู่ในนี้
กับคืนวัน ช้ำใจ
มาอยู่ในนี้
พ้นผ่าน
และจำนวนหนึ่งณปัจจุบันนี้ ติดคุกเพราะเกียรติตายเพราะเกียรติ ดูซิว่าเป็นยังไง ไปนั่งกินข้าวกันที่ร้านอาหาร เราก็ว่าเราคุยเสียงดังเพื่อน เพื่อนโต๊ะอาหารข้างที่มากินข้าวในร้านอาหารด้วยกันบอกโอ้คุณอย่าคุยเสียงดังเลย เสียเกียรติ กลับไปบ้านไปลากปืนมายิงมันเลย มันเป็นใครสึกมาสอนกู เกียรตินี่นะเป็นหายนะของมนุษย์ เราเองเนี่ย ลุกลานประเทศอื่นเขาเพราะอยากจะได้เกียรติว่าเรานี่มีประเทศสลาดมีเมืองขึ้น ต้องเอาคนไปล้มตาย ผู้ชนะสิบทิศชนะไปในที่ต่างๆเอาคนของตัวเองไปล้มตายเพื่อที่จะได้เกียรติว่าชนะสิบทิศ อนุสาวรีย์อย่างนี้เนี่ยมันควรจะยกย่อง แล้วมันควรจะประณาม เกียรติระดับประเทศเป็นอย่างนี้ ไอเยอรมนีเนี่ย ญี่ปุ่น ฝ่ายหนึ่งกับสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสฝ่ายหนึ่งรัสเซียเนี่ยฝ่ายหนึ่งคนละฝ่ายกัน คนละฝ่ายกันทางนี้ก็บอกว่าเราเนี่ย จะต้องยกย่องให้จักรพรรดิเพราะว่าญี่ปุ่นนี่ถือว่าพระเจ้าแผ่นดินยิ่งใหญ่เป็นจักรพรรดิของโลกใบนี้ลุกลามไป จนในสุดไปถึงสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็เลยสร้างระเบิดปรมาณู ทิ้งสองลูกที่ญี่ปุ่น คนตายเพื่อพระเจ้าจักรพรรดิโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเกือบล้านคน เพราะอยากจะให้พระเจ้าจักรพรรดิของตัวเองมีเกียรติ พวกเราก็เหมือนกันเนี่ยที่อยู่ในนี้หลายคนเนี่ย หลายคนนะน่าจะไม่ได้อยู่ในนี้ทั้งหมดแต่ว่าอยู่ในรวมๆทั้งทั่วทั่วไปเนี่ยที่ต้องมาเผชิญชะตากรรมในนี้ก็คือเพราะเกียรติ มันหยามกู มันหยามกู อย่างตอนนี้วัยรุ่นกำลังดังมากก็คือ คือแค่หัวเข็มขัดของกูนี่มันใหญ่กว่าหัวเข็มขัดเพื่อนเลย ใช่ไหม หัวเข็มขัดสถาบัน ใครเหยียบหัวเข็มขัดสถาบันกูเป็นไง มันต้องตาย แล้วตัวเองเป็นไง มีสถาบันมาช่วยไหมเวลาเราติดคุกเนี่ย มีไหม มันโง่ไงเกียรติเนี่ยมันโง่ แล้วเราก็ถูกปลูกฝังว่าให้อย่าไปเสียเกียรติอย่าไปยอมเสียเกียรติ อายเขาจะไปอายทำไม ไอ้แค่เกียรติอย่างเดียว ในหลักของศาสนาเนี่ยทุกศาสนาเนี่ยเหมือนกันอย่างศาสนาอิสลามนี่เขาเองเนี่ยให้ดูจะเขาจะมีเลยเดือนหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมเขาเรียกเดือนอะไรเดือนรอมฎอนนะ เดือนถือศีลอดใช่ไหม ก็เพื่อที่จะได้เห็นของความลำบากของคนที่อยู่ด้วยกันยังไง ศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็จะสอนเหมือนกันอย่างเช่นสอนว่า ให้นึกว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นผ้าร้าย ผ้าร้ายก็คือเป็นผ้าคีริ้วอะ ผ้าคีริ้วนี่ เอาไปวางตรงนี้เนี่ยตีนทุกตีนเนี่ย ต้องเช็ดมัน ที่จะเข้าไปในนี้ โต๊ะนี้เลอะ ผ้าร้ายก็เอาไปเช็ด นี่สอนให้พระเนี่ยทำตัวเป็นพระร้ายทำตัวเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทำตัวให้เขาไหว้ ส่วนเขาไหว้ก็เรื่องเขานะ แต่ก็ปรากฏว่าพระเองเนี่ยพอไปทำตรงนั้นก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่อาตมานะก็เป็นเหมือนกันอย่างเช่น โอ้ยคนนี้มันเจอเรามันไม่ไหว้เลยเออนี่พระยังติดเกียรติเลย ที่จริงสอนให้เป็นพระร้ายสอนให้เป็นคนที่ไม่ต้องไปคิดถึงเกียรติเพราะเกียรติมันเป็นของอันตราย พระที่ฆ่ากันแย่งกันเป็นเจ้าอาวาสก็มีเห็นไหม เคยได้ยินไหม เคยไหม ออกทีวีด้วยแย่งกันเป็นเจ้าอาวาสฆ่ากันนะ เพื่ออยากจะได้เป็นเกียรติตกลงไอ้นี่ตายคนติดคุกได้เกียรติไหม ไม่มีใครได้เลยเกียรตินี่ไม่ใช่ของดีเลยนะ อย่าไปเข้าใจว่าเกียรตินี่เป็นของดีอย่าไปเข้าใจว่าต้องรักษาไว้ แล้วก็ไม่รู้เป็นไงชอบสอนให้รักษาเกียรติจังเลย ทั้งๆเนี่ยมันมาทำนำเรามาหายนะกับไอ้ความนั้นเอาประเทศเอาประชาชนมาหายนะก็เพราะเกียรติ เอาคนไปตายในสงครามเนี่ย ที่ไปลุกลานประเทศอื่นก็เพราะเกียรติ เขมรกับไทยเนี่ยยังไม่จบเลยนี่ แค่เขาข้ามมานี่เลยเส้นไอ้ที่มันสมมุติเอาทั้งนั้นน่ะ ยอมไม่ได้มันหมิ่นศักดิ์ศรีมันมีอะไรหนาศักดิ์ศรีเนี่ย เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะสามเรื่องเนี่ยดูเหมือนเรื่องเล็กๆเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติเนี่ย ถ้าเราไม่มีเกียรติซะแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแสวงหาเพราะบางคนก็แสวงหาเพื่อจะมีเกียรติเช่น อยากจะมีรถป้ายแดงอยากจะมีบ้านราคาสิบล้าน พ่อแม่ก็ไม่เคยสร้างไว้ให้ป่ายางก็ไม่มีธุรกิจก็ไม่มีทำมันจะมีสิบล้านได้ยังไงมีบ้านสิบล้านได้ไง อยากจะได้เชิดหน้าชูตาเขาจริงๆก็ไม่ได้อยู่หรอกบ้านสิบล้านเนี่ยเพราะต้องคอยหลบซ่อนซ่อน สร้างไว้ทำขี้เกลืออะไรสร้างเอาไว้ทำไม ชีวิตที่เราจะต้องออกไปเจอข้างนอกเนี่ยถ้าเราไม่มีสามอย่างนี้เนี่ยเราจะกลับมาที่นี่อีก รับประกันซ่อมฟรีตลอดชีวิต ว่าถ้าเราไม่รักษาหรือไม่รู้จักสามอย่างนี้เนี่ยเราจะกลับมาที่นี่หรือทุกคนลองทบทวนดูก็ได้ ชีวิตที่เราเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยเพราะสามอย่างนี้หรือเปล่า เพราะเรื่องกิน เรื่องกามเรื่องศักดิ์ศรี ไม่มีทั้งหมดอ่ะเมียไปมีชู้ แย่งผู้หญิงเกียรติทั้งนั้นน่ะ เพื่อที่จะได้ผู้หญิงคนนั้นมาหาวิธีการต่างๆพอบางทีแล้วเขาเลิกไปก็ไม่ยอมมันเสียศักดิ์ศรีตัวเองไปมีเมียใหม่แล้วไม่พอใจเมียเก่าก็ยังจะคาไว้ เขาบอกรู้ว่าเขาไปมีจะไปมีผัวใหม่ตามไปเก็บผัวเขาบ้างตามไปเก็บทั้งผัวทั้งเมียบ้าง แล้วตกลงเราเมียก็ไม่ได้มาอยู่ในนี้ หนักๆนั้นนี้นี้เขาก็ไม่ให้อยู่เหมือนกับแม่ไอ้เท่งบอกไอ้เท่งทำตัวดีๆนะ เขาจะไม่ให้มึงอยู่ในนี้ แล้วไปอยู่ไหนอยู่ในนี้อยู่ในโกนเขาเอาไปเผาทิ้ง นั่น สามเรื่องเท่านี้แหละไม่ต้องเยอะหรอกคุยกันไม่ต้องใช้มากไม่ต้องมาบอกเราเอาปรากฏว่าธรรมะอะไรต่างๆให้เรารู้ความจริงว่าตัวการสามอย่างที่คนในในปัจจุบัน คนในอดีตคนในอนาคตเนี่ยอยู่ในวังวนของหายนะมีสามเรื่อง มีสามเรื่อง ดังนั้นจดเอาไว้ กลับไปจดเอาไว้ก่อนออกไปนี้จดคำว่ากินกามเกียรติเนี่ยไว้ จดไว้แล้วเปิดดูอยู่เรื่อยๆไม่ต้องมาดูรายละเอียดหรอกแต่ว่าเราแค่สามอย่างนี้เรารู้ว่ากิน จะมีของเต็มโต๊ะก็กินแค่นั้นนะกินแค่ตรงที่อยู่ข้างหน้านั่นนะจะไปตักนู้นตักนี้หน่อย นี่ขนาดกินแค่ช้อนเดียวช้อนเดียวเนี่ย ปิ่นโตนี้ช้อนหนึ่งปิ่นโตนู้นช้อนหนึ่งแค่นี้เองนะเนี่ยยังอ้วนน้ำหนักขึ้นตั้งยี่สิบกิโล นี่ก็เป็นเพราะอะไรเพราะกินแต่เรานี้มันอะไร ฉลองศรัทธาเขา เพราะมีวันหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะ มีวันหนึ่ง โยมมาหาตอนบ่ายถือปิ่นโตกลับมาด้วย โยมพูดว่าไงท่าน เปิดปิ่นโตมาแล้วท่าน รู้ไหมว่าโยมตื่นตีสองทำกับข้าวมาถวายท่านท่านไม่กินให้โยมสักคำนึงเลย อ่า เราก็เข้าใจนะเริ่มเริ่มเข้าใจเลยนี่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหมสมมุติทำกับข้าวไปวัดเนี่ย แล้วปรากฏพระไม่ฉันให้เราเลยเป็นไง มันก็ น้อยใจนะว่าของเราสงสัยจะไม่ใช่ศิษย์โปรดบ้างอะไรต่างๆนานา อ่ะเอาพระก็เลยฉลองช่วยกันรักษาศรัทธาญาติโยมไว้ รักษาศรัทธาญาติโยมไว้เลยเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นี่นี่ตอนนี้นี่กาแฟนี่ได้แค่จิบเดียวสองจิบเองนะ เยอะกว่านั้นไม่ได้ตอนนี้ไม่ต้องออกมาแล้วกาแฟตอนหลังนี้ถ้ามาทำท่าเหมือนเขาจะเจอนิมนต์อีกนะวันหลังก็แค่กาแฟก็พอหรือน้ำกระเจี๊ยบก็ได้ หรือน้ำอะไรก็ได้ที่มันตอนนี้กำลังลดไขมันอย่างหนักเลย ตอนนี้มีหมอเต็มวัดเลย ญาติโยมเนี่ยก็รู้ว่า อาจารย์นี่เป็นความดัน นะตอนนี้ก็มีทั้งอะไรสารพัดอย่างผักเนี่ยมาปูนอนได้สบายเลยมื้อหนึ่ง เราก็บอกเออมันเกินความจำเป็น ถึงจะมาปูนอนได้เราก็กินอย่างมากกระเจี๊ยบก็ได้สักสองฝัก นะผักป้วยเล้งผักขึ้นช่ายก็ได้สักประมาณสักกำหนึ่งเล็กๆลูกตอก็ได้สักลูกหนึ่ง อะไรต่างๆเหล่านี้รวมๆกันมันก็พอดี แต่นี่เต็มโต๊ะเลยเพราะรู้ว่าอาจารย์ป่วยป่วยเป็นความดันโลหิตสูง นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งให้เห็นเลยว่าถึงยังไงก็ตามถ้าเราเกินนี่ขนาดว่าแบบพระนะ เราเกินยังเกิดโทษเลยไหม กลายเป็นโรคความดันเลย ให้หลับตานึกเลยว่าเออจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นอยู่ในนี้เนี่ยชีวิตเราอยู่ได้เลยไหม เราเห็นความเป็นจริงชัดเจนเนี่ยถือว่ามาหาประสบการณ์ อาจจะนานหน่อยบางทีมันก็เกินความจำเป็น แต่ก็พลาดแล้วเมื่อพลาดแล้วก็เอาแล้วกันไป เอากลับไปตั้งหลักใหม่ อย่าย้อนกลับมาถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เอาข่าวเนี่ยทั้งหมดเลยมาพูดถึง เราจะไม่มีปัญหาว่าเออเขาออกไปแล้วเมียเราจะเป็นเมียใครไม่เป็นไรเออดีแล้วกูจะได้หาใหม่ไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนซ่อนหา คิดได้ใหม่เต็มปากเลยคิดได้ใหม่เต็มใจเลย นะเพราะธรรมดาเราเองมีเมียอยู่แล้วก็อยากจะพอมีเพิ่มอีกสักคนหนึ่งเป็นธรรมชาติของ อยากความความอยากกาม ก็เพื่ออะไรก็เพื่อนั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วก็แล้วกัน ไม่ใช่ได้มาแล้วก็มานอนกันทั้งวันทั้งคืนก็เปล่าประเดี๋ยวประดาวแค่ ลมหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้ง เราก็คิดได้เลยว่าช่างมันแล้วกันไป แต่ถ้าเขายังไม่ได้ไปมีผัวใหม่ก็เอา ก็ต้องยกย่องว่าเออนี่แหละเป็นคู่กันมาไม่รู้จะกี่ชาติ ก็ก้มหน้าก้มตาอยู่กับมันไป อยากจะมีมีใหม่ก็ลำบากแล้วเพราะเดี๋ยวมีเรื่องอาจจะต้องถึงตาย วางแผนหมอวิสุทธิ์ใช่ไหม ที่โดนตีตรวนเนี่ยข่าวดังมากหมอวิสุทธิ์นี่ ฆ่าเมียตัวเองเนี่ย วางแผนฆ่าโหดร้ายมาก ขนาดลูก ไปกับลูกด้วยยิงให้แม่ตายแล้วลูกก็นอนเกลือกกลั้วอยู่กับ ศพแม่ทั้งคืนอยู่ในรถกว่าจะมาเจอตอนเช้า เพราะกาม แล้วมันคุ้มที่ไหนมาอยู่ในนี้ตั้งเขาตัดสินประหารชีวิต ก็ติดคุกตลอดชีวิตตอนนี้ก็ลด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 ไปก็เหลือไม่กี่ปี แต่เหลือไม่กี่ปีก็ตามเพราะอะไรเพราะกาม เอาพอดีพอดีเรามีกามไว้สำหรับบำบัดความใคร่ ให้คิดอย่างนี้ มีกามไว้บำบัดความใคร่ ถ้าจะมีเมียแล้วเมียเราไม่ได้สวยเลิศเลยก็คิดว่าเออ สวยที่สุดแล้วในจักรวาล เหมือนกับเขาพูดอย่างนี้เนี่ยเขามีการประกวด เขามีการสอบถามกันขึ้นเวทีแจกรางวัลเป็นล้าน นะให้ผู้ชายเนี่ยเต็มไปหมดเลยตั้งคำถามสดๆเลยเดี๋ยวนั้นว่าใครสวยที่สุดในโลก ผู้หญิงคนไหนสวยที่สุดในโลกยกมือกันตอบ อะไรปุ๋ย พรทิพย์อภัสราปุ๊ก ป๊อปอาริยาถ้าบ้านเราก็อย่างนี้หรือไปถึงนู่น นางงามจักรวาลคนนู้นคนนี้นางเอกที่ชอบแพนเค้ก มีผู้ชายคนหนึ่งยก เมียผมสวยที่สุดในโลกครับได้รางวัล ได้รางวัล คนเหล่านั้นเนี่ยมันสมมุติหมดคนที่จริงๆอยู่กับเราต่างหากนะ แล้วก็อีกนั่นแหละ ในสมัยมโหสถ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าไปเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ มโหสถนี่ไปเจอคำถามนี้ขึ้นมาว่า ใครเอ่ยโกหกกันแต่รักกัน โกหกกันแต่รักกันนี่ ผัวเมีย นะพี่สอนรามผัวเราเรียกพี่สอนรามจริงๆผัวเราหน้าเหมือนสอนรามไหมเนี่ย ฮะ ไอ้ฝ่ายผัวก็บอกเมียบอกน้องอาริยา น้องเมียเราหน้า กระดำกระด่างเรียกอาริยาโกหกใช่ไหม แต่รักกันสมมุติว่าพูดความจริงไง โตมึงกันหน้าอย่างกับประจวด อ่า พูดจริงใช่ไหมเป็นไง ได้ด่ากันเปิงมึงด่ากูว่ากูทำไมเออแต่ว่าถ้าบอกน้องอาริยาน้องป๊อปน้องแพนเค้กแหมชื่นใจ ไอเราเองก็พอผัวพอเมียชมเรียกว่าพี่สอนรามพี่ฟิล์ม แม่ปลื้มใจถ้าเกิดมันมาว่าเรามึงเนี่ยยังไงเงาะเลย ฟันก็เหยินหน้าก็หัก พูดจริง นี่พูดจริงๆเลยเนี่ยปรากฏเป็นไงโดนผัวเตะ เหน็บที่ซี่โครงเหน็บข้างฝาเนี่ยบอกว่า ดังนั้นไอ้ที่มันพูดว่าเมียผมสวยที่สุดนะจริงๆจะสวยจริงแล้วไม่จริงหรือก็ตามแต่กลับไปบ้านต้องอยู่กับเมีย กาม เราต้องรู้จักใช้ให้เป็น กินเราต้องรู้จักกินให้เป็น นะเกียรติยศเนี่ยเราต้องรู้จักพอดีพอดี ใครจะมาหมิ่นศักดิ์ศรีก็ให้คิดว่าอย่างมากเราก็คนในตำบล คนในหมู่บ้านมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นหรอก เราจะมีบ้านสิบล้านก็คนในตำบล คนในหมู่บ้าน ไม่มีเขาไปออกทีวีเนี่ยคนนี้อยู่ในตำบลนี้นี่มีบ้านสิบล้านยกย่องไม่มี มีรถป้ายแดงก็คนในตำบลในหมู่บ้านมันแค่มีชื่อเสียงอยู่แค่ในหมู่บ้านเนี่ย เราจะไปแสวงหามันอะไรนักหนา หรือคนที่มันมาว่าเราว่า ไอ้ถอยไอ้อะไรก็แค่คนเดียวเท่านั้นนะ แต่เราก็มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลยมันเรื่องอะไร ถ้าเรามีไปเรื่อยๆกินกามเกียรติกินกามเกียรติกินกามเกียรติคาถาตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปใช้ของศาสนาไหน ถ้ารู้จักกินรู้จักเอา รู้จักเกียรติยศว่าไอ้สามอย่างนี้ถ้าไม่เป็นมันหายนะมันพาเราชิบหายพาเราตาย อ่ะ เอาละวันนี้นี่คงจะไม่คุยอะไรมากมากไปกว่ากินกามเกียรตินี่ท่านทั้งหลายก็คงจะเอาไปใส่ใจ เราไม่มีศาสนาเลยนะบอกให้รู้ว่า ถ้าไปกังวลว่าคนมาพูดเนี่ยนอกศาสนาพูดเรื่องกินกามเกียรติฉันไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ คนในศาสนาบอกว่าหลวงพ่อเป็นใครที่มาสอนฉัน ช่วยไม่ได้เพราะออกไปแล้วก็ แล้วกันละ ออกไปแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันไปแล้วแต่ไปหาได้นะ ตอนนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาสู้ไม่ไหวนี่มันสู้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยไป เราเป็นลูกศิษย์ของอัลเลาะห์ เราก็เข้าสู่เราเข้าไปในนั้นเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ตรงหน้านะนะสวดกุรอานไปได้บ้างไม่ได้บ้างอย่าไปอาย อัลเลาะห์ไม่โกรธหรอกถ้าเราจะไปสวดกุรอานผิดผิดถูกถูกแต่ถ้าไม่สวดมาอยู่ในนี้เนี่ย มันสวดผิดผิดถูกถูกแล้วเราอยู่ในนั้นสักเจ็ดวันสิบวันเนี่ยพอให้มันคลาย เราเป็นคนของพระเยซูก็นู่นเลยเข้าโบสถ์ไปนั่งอ่านไบเบิล สรรเสริญพระเจ้าไป ถ้าเราเป็นพุทธก็เข้าไปเลยหาพ่อท่านคล้าย หาพ่อท่านคล้ายหาพระพุทธเจ้าหาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอยู่ตรงนั้น ไปอาศัยข้าววัดกินเจ็ดวันสิบวันไปอาศัยข้าวในสุเหร่าในมัสยิดกินไปอาศัยข้าวในโบสถ์คริสต์กิน แม้เราจะไม่ได้นับถือศาสนานั้นก็ตามเนี่ยเข้าไปแล้วเขาไม่ให้เราอดตายอยู่นะ ไปอยู่ในนั้น แล้วก็ทบทวนกินกามเกียรติกินกามเกียรติกินกามเกียรติ ให้เราค่อยๆทบทวนดูว่าไอ้ตรงนี้เองนี่มันเป็นสาเหตุที่เราจะทนไม่ได้ มันจะไปย่ำยีเรายังไงเราก็กินข้าวได้ นอนหลับเพียงแต่ว่าเราอย่าไปใส่ใจกับมัน อย่าไปวุ่นวายกับมัน นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นนะก็เอาละตอนนี้ก็ นะเราเองนั้น อดไม่ได้ที่จะห่วงใยกัน พรนั้นเป็นแปลว่าของอันประเสริฐ นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า เกิดมาชาติหนึ่งนั้น อย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัวถ้าเราอยู่อย่างพอดีพอดีแล้ว ท่านทั้งหลายนั้นก็จะพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดเข้าเข้าออกออกในที่ที่เป็นหายนะอย่างนี้ แม้ว่าเราจะไม่จะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม ในที่สุดเราก็รู้ว่าอิสรภาพนั้นเป็นของที่น่า หยิบจับน่าฉกฉวย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีเป็นผู้มีสันติระลึกรู้จะทำอะไรก็ตามให้รู้ว่า อะไรเป็นบาปอะไรเป็นคุณอะไรเป็นบุญอะไรเป็นโทษ ให้ได้สามารถประกอบอาชีพเจริญก้าวหน้าในสัมมาทิฏฐิ ให้ได้ทรัพย์มาแล้วหากขยายทับทวีทับทวีทับทวีแสนโกฏล้านเท่าด้วยสุจริต ให้เรานั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าใครๆด้วยอำนาจของความดีที่มี ให้เป็นอย่างนี้
หากความหวังที่แสนเลือนลาง มีหนทางให้ก้าวผ่าน ฉุดแรงฝันให้คนอย่างฉัน มี ความหวังในหัวใจ จะมีใคร ที่เข้าใจ เดินจับมือให้ฉันสู้ต่อ กับเวลา ที่ท้อใจ สิ้นความหวัง อยากมีใคร ที่เห็นใจ ให้อภัย ที่พลาดผิด กับคืนวัน สุดช้ำใจ ทนผ่าน กับเวลา ที่ท้อใจ สิ่งที่เหลือ ในหัวใจ เพียงสักคนที่เข้าใจ เพียงสักคนที่เข้าใจ